สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะจากร้านชอเชอนะคะจะมาในช่วงทิปรีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดนะคะหนึ่งในนั้นก็คือที่รองแก้วค่ะที่รองแก้วของร้านชอเชอนะคะก็จะมีสามสี ที่หลักๆเลยนะคะก็มีสีเขียวเหนียวซับ สีส้มน้องใหม่แล้วก็สีฟ้านะคะ ที่รองแก้วสามสีนี้นะคะเราขายชิ้นละห้าสิบเก้าบาทนะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจสามสีนี้เลยนะคะเราจัดให้ที่สามชิ้นร้อยหนึ่งนะคะคุณลูกค้าคนไหนสนใจจะให้เป็นวันเกิดเพื่อน จะให้เป็นของที่ระลึกนะคะ จัดได้เลยค่ะน่ารักนะคะใช้งานได้จริงค่ะ เราสามารถใช้งานได้หลายอย่างนะคะรองแก้วน้ำ รองของกระจุกกระจิกของผู้หญิงนะคะทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะคะ จัดได้เลยนะคะร้านชอเชอค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าร้านชอเชอนะคะติดตามได้เลยทางช่อง YouTube ทางเพจนะคะแล้วก็ทาง Instagram นะคะ ทางร้านชอเชอจะลงนะคะสินค้าเรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอาจจะเบื่อบ้างอุ๊ยเห็นอีกแล้วเลื่อนมาเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ค้าใส่ใจทุกชิ้นงานเลยค่ะนะคะอาจจะลงบ่อยนิดนึงนะคะว่างงานค่ะ ฝากที่รองแก้วไว้ด้วยนะคะ ชิ้นละห้าสิบเก้าบาทสามชิ้นร้อยหนึ่งนะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย